สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องฝ้าย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ฝ้าย พี เค ไม่ใช่อ่ะ อืม วันนี้จะได้เปิดมีฝ้ายเลิฟ พี เค Channel นะคะทุกคนค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวไมค์ติดปกเสื้อนะคะทุกคน ก็เป็นตัวนี้เลยนะคะทุกคนฝ้ายสั่งมาจาก Lazada นะคะทุกคน เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ตรงนี้ วันนี้เราจะมาแกะแล้วก็มาลองทดลองใช้ดูนะคะ ว่ามันจะเสียงดังฟังชัดไหมเสียงจะสะดุดไหมนะคะ ทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมา สายเขาก็ยาวอยู่นะคะ ทุกคนนี่ ก็ ยาวอยู่นะทุกคนดู จะให้ดูตัวนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาทดลองใช้กันนะคะ คลิปนี้อาจไม่ได้นานมากมายนะคะ ทุกคนเพราะคือรีวิวแป๊บเดียวคือจบเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลอง test ไมค์ตัวนี้ให้ดูกันเลยนะคะ ทุกคน คนเราก็ได้ test ไมค์เรียบร้อยนะแล้วก็เสียบเข้ากับโทรศัพท์เรียบร้อย เสียงมันก็จะเปลี่ยนนะคะทุกคนเสียงเหมือนมันจะดังขึ้นนะคะ ทุกคนเนาะ ไมค์นี้ก็ราคาแค่ สิบเก้า บาทนะคะ ทุกคนจาก Lazada ฝ้ายสั่ง แค่ สิบสอง สิบสอง นะคะ ทุกคนส่งเมื่อวานแต่ไม่ได้มารีวิวนะคะ ทุกคนว่างๆเลยมารีวิววันนี้เลยแล้วกันนะคะ ทุกคนก็คือก็เหมาะสมกับราคานะคะ ทุกคนเป็นไมค์หนีบปกเสื้อนะคะ ทุกคน เขาก็สามารถหนีบปกเสื้อได้แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่ แบบนี้ก็โอเคนะคะ ทุกคนแบบสะดวกอยู่สายก็ยาวได้ด้วยอยู่นะคะ ทุกคนเนาะ ก็โอเคเลยนะทุกคนเดี๋ยว เราก็มาปิดคลิปกันเลยนะคะ ทุกคนก็ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ฝ้ายนะคะทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน